Hello how are you? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ค่ะวันนี้นะคะพบกับคุณครูเจนเช่นเคยค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หรือนักเรียนชั้นป .สอง นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะไปทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบปลายภาคนะคะลูกครูเจนจะพาเด็กๆไปท่องคำศัพท์ค่ะ ให้เด็กๆหยิบคำศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะลูกเป็นเล่มนี้นะคะ เป็น Vocab for Kids นะคะ ประถมทูนะคะ หรือคำศัพท์ของนักเรียนชั้นป .สอง ค่ะลูก เด็กๆเปิดไปที่หน้า หก เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำที่ เก้าสิบเอ็ด นะลูกนะ เพราะชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราอยู่ที่คำที่ เก้าสิบ นะคะ คำที่ เก้าสิบเอ็ด เป็น W O L F นะคะ อ่านว่า wolf ความหมายแปลว่าหมาป่าค่ะ คำที่ เก้าสิบสอง นะคะ เป็น W H E E L นะคะ อ่านว่า wheel ความหมายแปลว่าล้อค่ะ คำที่ เก้าสิบสาม นะคะ เป็น T U R N นะคะ อ่านว่า turn ความหมายแปลว่ากลับค่ะ คำที่ เก้าสิบสี่ นะคะ เป็น S O I L นะคะ อ่านว่า soil ความหมายแปลว่าดินค่ะ คำที่ เก้าสิบห้า นะคะ เป็น S E E D นะคะ อ่านว่า seed ความหมายแปลว่าเมล็ดพันธุ์ค่ะ คำที่ เก้าสิบหก นะคะ เป็น H A R V E S T นะคะ อ่านว่า harvest นะคะ ความหมายแปลว่าการเก็บเกี่ยวค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่คำที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ เป็น W O L F wolf หมาป่า W H E E L wheel ล้อ T U R N turn กลับ S O I L soil ดิน S E E D seed เมล็ดพันธุ์ H A R V E S T harvest การ harvest การเก็บเกี่ยวนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปท่องกันด้วยนะคะลูก จากนั้นนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะลูกนะ เป็นหนังสือ Grammar Clever English ทู นะคะ หรือหนังสือ Grammar ของนักเรียนชั้นป .สอง ค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบสี่ เลย เราจะมาทบทวนบทเรียนกันในหนังสือเล่มนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่หน้า สี่สิบสี่ นะลูกนะ เป็น lesson เซเว่น นะคะ ก็คือบทที่ เจ็ด เรื่องของ verb to be นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ verb to be นะคะ รูปที่แสดงถึงเหตุการณ์ปัจจุบันมี สาม คำคือ is am แล้วก็ are นะคะ is am are นะคะ เด็กๆ ความหมายแปลว่าอะไร ความหมายแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ถ้าครูเจนพูดถึง verb to be นะคะลูก ให้เด็กๆนึกถึง สาม ตัวนี้นะ ก็คือ is am แล้วก็ are นะคะ ความหมายแปลว่าเป็นอยู่คือนะลูกนะอ่ะเรามาดูการใช้นะคะ อันแรกนะคะ เมื่อประธานเป็น I นะคะ ประธานของประโยคก็คือ Subject ในภาษาอังกฤษนะคะ จะอยู่ตรงไหนก็คือจะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ประธานเป็น I ใช้อะไร ประธานเป็น I ใช้ am ค่ะ ก็จะได้เป็น I am นะคะ I จะคู่กับ am จะเติมตัวอื่นไม่ได้เลย ถ้าประธานเป็น I ต้องเติม am เท่านั้นนะคะ ถัดมาข้อที่สองประธานเป็น you เติมอะไร เติม are ค่ะ ข้อที่สามประธานเป็น we ก็เติม are เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่สี่ประธานเป็น they ก็เติม are ค่ะ ข้อที่ห้าประธานเป็น these นะคะ ก็เติม are หรือใช้ are นะคะ ข้อที่หกประธานเป็น those นะคะ ก็เติม are หรือใช้ are เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะลูกเป็นหลายคนคำนามพหูพจน์นะคะ คนหลายคนสิ่งของหลายอย่างคำนามพหูพจน์นะคะ เราจะใช้ are เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาข้อที่แปดค่ะ ประธานเป็น he ใช้อะไร ใช้ is ค่ะ ข้อที่เก้าประธานเป็น she ใช้อะไรคะ ใช้ is เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาข้อที่สิบประธานเป็น it ใช้อะไร ประธานเป็น it ใช้ is ค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ประธานเป็น this ใช้อะไร ใช้ is ค่ะ ข้อที่สิบสองประธานเป็น that นะคะ เด็กๆ เราก็ใช้ is เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ข้อที่สิบสามคำคนเดียวนะคะคำนามเอกพจน์นะคะลูก อ่ะ แล้วก็คำนามนับไม่ได้นะคะ เราก็ใช้ is ค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดต่อไปที่หน้า ห้าสิบ นะคะลูก เราจะมาทบทวนในเรื่องของอะไรนะคะ เราจะมาทบทวนในเรื่องของ Preposition นะคะ Preposition ก็คืออะไร ก็คือคำบุพบทนั่นเองค่ะลูก อ่ะคำบุพบทมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่เชื่อมคำในประโยคนะคะ มีหน้าที่เชื่อมคำในประโยคมีสี่ตัวก็คืออะไรบ้าง เช่น in นะคะอ่านว่า in แปลว่าในนะคะ แล้วก็เป็น on อ่านว่า on แปลว่าบน แล้วก็เป็น at at ที่แปลว่าที่ แล้วก็เป็น under under ที่แปลว่าใต้นะคะ อันนี้เรียกว่า Preposition หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือคำบุพบทนั่นเองค่ะครูเจนก็มีตัวอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำบุพบทมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ หัวข้อเป็น example ก็คือตัวอย่างนะลูกนะ อ่ะคำแรกเป็นคำว่า in นะคะ เป็น in อ่านว่า in ความหมายแปลว่าอะไร ความหมายแปลว่าในนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคนะคะ เป็น the pencil is in the glass นะคะ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างประโยคนะ เป็น the pencil is in the glass ความหมายจะแปลว่าอะไรนะคะ the pencil ก็คือดินสอ is in ก็คืออยู่ใน the glass ก็คือแก้วนะคะ the pencil is in the glass นะคะ ก็แปลว่าดินสออยู่ในแก้วนะคะครูเจนก็มีตัวอย่างของภาพดินสออยู่ในแก้วมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆ ตัวที่สองเป็นคำว่าอะไรนะคะ เป็นคำว่า on ค่ะ เป็น on นะคะ อ่านว่า on ความหมายแปลว่าอะไร ความหมายแปลว่าบนค่ะ ตัวอย่างประโยคก็เป็น the box is on the table นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็น the box is on the table จะแปลว่าอะไร the box ก็คือกล่องใช่ไหมลูก is on ก็คืออยู่อะไรคะ อยู่บนนะคะ the table ก็คือโต๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่ว่า the box is on the table นะคะ ก็แปลว่ากล่องอยู่บนโต๊ะนะคะลูก อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ preposition ที่เป็นคำว่า on นะคะ ถัดมาตัวอย่างที่สามเป็นคำว่า at นะคะ ที่แปลว่าที่นะ เป็น at นะคะ อ่านว่า at ความหมายแปลว่าที่ อ่ะ ตัวตัวอย่างประโยคก็เป็นอะไร เป็น the bird is at the window นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็น the bird is at the window นะคะ จะแปลว่าอะไร จะแปลว่าอะไรนะคะ เป็น the bird ก็แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่านกใช่ไหมคะ is at ก็คืออยู่อะไร อยู่ที่นะคะลูก เป็น the window ก็แปลว่าหน้าต่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่ว่า the bird is at the window นะคะ เด็กๆ ก็แปลว่านกอยู่ที่หน้าต่างนั่นเองค่ะ อันนี้เป็น preposition นะคะ ที่เป็นคำว่า at นะคะ ลูกที่แปลว่าที่ค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นคำว่าอะไร เป็นคำว่า under นะคะ เป็น U N D E R นะคะ เด็กๆ อ่านว่า under แปลว่าอะไร แปลว่าใต้นะคะ ตัวอย่างประโยคก็เป็น the dog is under the tree นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ลูกเป็น the dog is under the tree นะคะ จะแปลว่าอะไร the dog ก็คือสุนัขใช่ไหมลูก is under ก็คืออยู่ใต้ใช่ไหมคะ the tree ก็คือต้นไม้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นประโยคที่ว่า the dog is under the tree นะคะ ก็แปลว่าสุนัขอยู่ใต้ต้นไม้นะลูกนะครูเจนก็มีภาพของสุนัขอยู่ใต้ต้นไม้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะสำหรับ preposition ในข้อนี้ก็คือคำว่า under ที่แปลว่าใต้นั่นเองค่ะเด็กๆถัดมานะคะเด็กๆ จากนั้นเด็กๆ เปิดหนังสือไปต่อที่หน้า ห้าสิบหก นะลูกนะ อ่ะ เราจะมาทบทวนกันใน lesson ไนน์นะคะ ก็คือบทที่ เก้า เรื่องของอะไรนะคะ เป็นเรื่องของ verb to have นั่นเองนะคะ เมื่อพูดถึง verb to have นะคะ ให้เด็กๆนึกถึง have กับ has นั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ verb to have นะคะ รูปที่แสดงถึงเหตุการณ์ปัจจุบันมี สองคำนะคะ ก็คือ have กับ has นะลูกนะสำหรับความหมายของ have กับ has นะคะ ความหมายก็แปลว่าอะไรลูก ความหมายก็แปลว่ามีนะคะ have กับ has นะลูกนะความหมายแปลว่ามีนะคะ ชื่อทางไวยากรณ์ของมันก็คือ verb to have นะคะ มี สองตัวก็คือ have กับ has นะคะ ทีนี้เรามาดูการใช้นะคะ การใช้ have กับ has หรือการใช้ verb to have นะคะ อ่ะอันแรกเมื่อประธานเป็น I นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วประธานของประโยคนะลูกนะภาษาอังกฤษก็คือคำว่า subject อยู่จะอยู่ตรงไหนของประโยคคะ จะอยู่ด้านหน้านะลูกนะจะอยู่ตัวแรกสุดเลยนะ ถ้าประธานเป็น I ใช้อะไรนะคะ ประธานเป็น I ใช้ have ค่ะ ก็จะได้เป็น I have นะคะ ที่แปลว่าฉันมีนะคะ ข้อที่สองประธานเป็น you ใช้อะไรลูก ประธานเป็น you ก็ใช้ have เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่สามประธานเป็น we ใช้อะไร ประธานเป็น we ก็ใช้ have ค่ะ ข้อที่สี่ประธานเป็น they นะคะ ก็ใช้ have เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาข้อที่ห้าค่ะ หลายคนนะคะคำนามพหูพจน์นะลูกนะ เราก็ใช้ have ค่ะ ถัดมา ข้อที่หกนะคะ ประธานเป็น he ใช้อะไร ใช้ has ค่ะลูก ข้อที่เจ็ดนะคะ ประธานเป็น she ใช้อะไรคะ ประธานเป็น she ก็ใช้ has นะคะเด็กๆ ถัดมาข้อที่แปดค่ะ ประธานเป็น it นะคะ ใช้อะไร ใช้ has นะคะ ถัดมาข้อที่เก้านะคะ เขาบอกว่าคนเดียวคำนามเอกพจน์นะลูกนะ เราก็ใช้ has เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆครูเจนมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะลูกนะ แบบฝึกหัดนี้นะคะไม่ได้อยู่ในหนังสือนะคะลูกนะลูกไม่ใช่ใบงานเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เด็กๆไม่ต้องทำนะคะ ให้เด็กๆดูตามในสไลด์แล้วก็ตอบคำถามไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะลูกอ่ะเรามาดูหัวข้อนะคะ เป็นเรื่องของ verb to be ค่ะลูกอ่า verb to be มีสามตัวได้แก่อะไรบ้าง ก็มี is นะคะลูก มี am แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มี are นะคะ is am are แปลว่าอะไร มีใครจำได้ไหมเอ่ย is am are นะลูกนะก็แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ is ก็แปลว่าเป็นอยู่คือ am ก็แปลว่าเป็นอยู่คือ are ก็แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ทีนี้คำสั่งบอกว่า complete with the correct form of verb to be นะคะ ก็คือให้ก็คือให้เราเติม verb to be นะคะ ลูกให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งประธานเป็น we ประธานก็คืออยู่ตรงไหนของประโยคลูก ประธานหรือภาษาอังกฤษก็คือ subject จะอยู่ด้านหน้าของประโยคนะคะ ข้อที่หนึ่งประธานเป็น we เติมอะไรลูก ประธานเป็น we เติม are ค่ะ ก็จะได้เป็น we are friends นะคะ ถัดมาข้อที่สองประธานเป็นชื่อคนหนึ่งคนค่ะ เป็นเจนนี่จะใช้อะไร ข้อนี้ใช้ is ค่ะลูกก็จะได้เป็น Jenny is my sister นะคะ ถัดมาข้อที่สามประธานเป็น they ใช้อะไรมีใครจำได้ไหมเอ่ย ประธานเป็น they เติม are ค่ะลูกก็จะได้เป็น they are from Paris นะคะ ข้อที่สามเป็น are เนาะ ข้อที่สี่เป็น my father เป็นพ่อเพียงแค่หนึ่งคนใช้อะไรคะ คนคนเดียวใช้อะไรลูก ใช้ is ค่ะ ก็จะได้เป็น my father is a doctor นะคะ ถัดมาข้อที่ห้าเป็น it ใช้อะไร ใช้ is ค่ะ ก็จะได้เป็น it is my dog นะคะ ข้อที่ หก เป็นคำว่า children นะคะ ลูกอันนี้อยู่ในรูปของคำนามพหูพจน์นะคะ คือเด็กหลายหลายหลายคนนะคะ ใช้อะไร ข้อที่ หก ใช้ are ค่ะ เป็น children are happy นะคะ ถัดมาข้อที่ เจ็ด ประธานเป็น I ใช้อะไรลูก ประธานเป็น I ใช้อะไรคะ ประธานเป็น I ใช้ใช้ am ค่ะ ก็จะได้เป็น I am a teacher นะคะ ถัดมาข้อที่ แปด เป็น Tom and Jack นะคะ อันนี้เป็นคนสองคนใช้อะไรคะ ใช้ are ค่ะ ก็จะได้ Tom and Jack are at school นะคะ เด็กๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในเรื่องตัวอย่างของแบบฝึกหัดในเรื่องของ verb to be ค่ะเด็กๆ ถัดมานะคะเด็กๆ ครูเจนก็มีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะลูกนะไม่มีในหนังสือไม่ใช่ใบงานเดือนกุมภานะคะ เด็กๆไม่ต้องทำดูตามในสไลด์แล้วก็ตอบคำถามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้เป็นเรื่องของ Preposition ค่ะ ก็คือ in on at under นะคะคำสั่งบอกว่าอะไรก็คือ write นะคะ in on under ก็คือให้เขียน in on หรือ under นั่นเองนะคะ in ที่แปลว่าใน on ที่แปลว่าบน under ที่แปลว่าใต้นะคะ เรามาดูภาพกันอันแรกนะคะ เป็นออโต้นะคะ ก็คือเจ้าออโต้เนี่ยอยู่ตรงไหนของเก้าอี้นะคะ อยู่บนค่ะลูกก็จะได้เป็นอะไรคะ ก็จะได้เป็น Otto is on the chair นะคะ ก็คือออโต้ออโต้อยู่บนเก้าอี้นะคะ ถัดมาอันที่สองดูเจ้าโฟรซี่ซิมันอยู่ตรงไหนของเตียงนะคะอ่าจากภาพมันอยู่ใต้เตียงใช่ไหมลูกต้องเติมคำว่าอะไรคะ ต้องเติมคำว่า under นะคะ ก็จะได้เป็น Flossie is under the bed นะคะ ก็คืออ่า Flossie อยู่ใต้เตียงนะคะอ่าถัดมาซิเจ้าโฟซี่มันอยู่ตรงไหนของโต๊ะอีกนะคะ จากภาพเจ้าโฟซี่ตรงนี้อยู่ใต้โต๊ะค่ะลูกก็จะเดิมก็จะเติมคำว่าอะไรคะ ก็จะเติมคำว่า under นะคะ ก็จะได้เป็น Flossie is under the table นะคะ ก็คือ Flossie อยู่ใต้โต๊ะนั่นเองนะคะ ถัดมาจากภาพดูซิว่าเจ้าออโต้อยู่ตรงไหนของเตียง อยู่บนเตียงค่ะลูก ก็จะได้เป็นคำว่าอะไร ก็จะได้เป็นคำว่า on นะคะ ก็จะได้เป็น Otto is on the bed นะคะ ก็คือ Otto อยู่บนเตียงนะคะ ถัดมาดูซิว่าเจ้าออโต้อยู่ตรงไหนของตู้อีกนะคะ จากภาพมันอยู่บนค่ะลูกอ่ะภาษาอังกฤษก็คือคำว่าอะไร ก็คือคำว่า on นะคะ ก็จะได้เป็น Otto is on the cupboard นะคะ ก็คือ Otto อยู่บนตู้นะคะ ถัดมาดูซิว่าเจ้าโฟซี่อยู่ตรงไหนของตู้อ่าจากภาพอยู่ในตู้ค่ะ ก็จะได้เป็นคำว่าอะไรคะ ก็จะได้เป็นคำว่า in นะคะ ก็จะได้เป็น Flossie is in the cupboard นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมในเรื่องของ Preposition ค่ะเด็กๆ เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะลูกนะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ ไม่มีในหนังสือไม่ใช่ใบงานเดือนกุมภานะคะลูก ไม่ต้องทำนะคะ ให้เด็กๆดูตามในสไลด์แล้วก็ตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะหัวข้อเป็น using have นะคะ have หรือ has นะคะ ก็คือใช้ have กับ has นั่นเองนะคะอ่ะเรามาดู I เป็น I have นะคะ you ก็เป็น you have นะคะ he she it ใช้อะไรใช้ has ค่ะ แล้วก็ we ใช้ have นะคะ you ก็ใช้ have นะคะ แล้วก็ they ก็ใช้ have เช่นเดียวกันนะคะคำสั่งบอกว่า fill in the blanks นะคะ using have or has นะคะ ก็คือเติมคำในช่องว่างโดยใช้ have กับ has นะคะอ่ะเรามาฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยนะลูกนะ อันแรกประธานเป็น I ใช้อะไรลูก ประธานเป็น I ใช้อะไรมีใครจำได้ไหมคะ ประธานเป็น I ใช้ have ค่ะ ก็จะได้เป็น I have two pencil นะคะ ที่แปลว่าฉันมีดินสอสองแท่งนะคะ ถัดมาข้อที่ สอง ประธานเป็น they ใช้อะไรลูก ประธานเป็น they ใช้ have ค่ะ ก็จะได้เป็น they have a test today นะคะ ถัดมาข้อที่สาม mom เป็นแม่คนเดียวใช้อะไร ใช้ has ค่ะลูก ก็จะได้เป็น mom has a new dress นะคะ ถัดมาข้อที่ สี่ ประธานเป็น we ใช้อะไรลูก ประธานเป็น we ใช้ have ค่ะ ก็จะได้เป็น we have no music lesson today นะคะ ถัดมาข้อที่ ห้า ประธานเป็น I ใช้อะไรลูก ประธานเป็น I ใช้ have ค่ะ ก็จะได้เป็น I don't have นะคะ any brother or sister นะคะ ถัดมาข้อที่ หก ประธานเป็น he ใช้อะไรลูก ประธานเป็น he ใช้ has ค่ะ ก็จะได้เป็น he doesn't has any homework นะคะ ถัดมาข้อที่ เจ็ด นะคะ เป็น Peter เป็นคนคนเดียวใช้อะไรนะคะ ข้อนี้ใช้ has ค่ะ ก็จะได้เป็น Peter has a big sister called Tammy นะคะ ถัดมาข้อที่ แปด เป็น the monkey ลิงตัวเดียวใช้อะไรลูก ข้อนี้ใช้ has ค่ะ ก็จะได้เป็น the monkey has a yellow banana นะคะ ถัดมาข้อที่ เก้า ประธานเป็น we ใช้อะไร ประธานเป็น we ใช้ have ลูก ก็จะได้เป็น we don't have นะคะ school on Friday นะคะ สิบ สุดท้ายประธานเป็น she ใช้อะไรคะ ประธานเป็น she ใช้ has ลูกก็จะได้เป็น she has a new baby sister นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะลูกนะ เกี่ยวกับการใช้ have กับ has ค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับการทบทวนบทเรียนนะคะลูกเพื่อเตรียมตัวสอบปลายภาคนะคะลูกสำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แต่ครูเจนอยากจะฝากให้เด็กๆนั้น ได้ไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบปลายภาคนะคะลูกสำหรับวันนี้ Good luck for exam โชคดีในการสอบนะคะ บาย.